ดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้น่ะล่าสิพามาเบิ่ง
มาสู่
ยายโคมะขามเด้อนี่มะขาม เต็มเลยได้อนี่
กินเป็นบ่พี่น้องน่ะ
เคยกินบ่
พี่น้องกินเป็นบ่
พี่น้องกินเป็นบ่คันโคสุกนี่นะกะอัน แล้วกะมาที่นี้กะเลย
จะเลยเถอะ
ก็เลยเอามาเสิร์ฟจานเฮ้ย
จะได้สุกกินเนาะ
เอามาเสิร์ฟถ้วยค่ะมันสุกแล้วนี่กะมาเอามาเสิร์ฟถ้วย พ่อแม่พี่น้องแล้วลาสิบอก
เคยกินบ่เม็ดมะขามมาเด้
อันพ่อแม่พี่น้องลาสิบอกว่าอหยัง
อ
ว่า
เห็นบ่มันเป็นมอดขนาดแก้บางอันนั้นให้เด้อ เป็นมอด
มันเริ่มสุกแล้วเด้เนี่ย
ยัง
แต่ว่ามันเป็นมอด
ยายแก้มือนั้นหล่ะอันนี้นะมะขาม แก้ออกจากเม็ด
นี่แหละมันกำลังเป็นมอดอยู่
ปานความยังกินนูนติ
ลาดตากล้องกำลังกินมะขามอยู่เด่นในปาก วันนี้เรามีได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว
หยุดจักมื้อ
สบายได้ด้วย
หยุดจักมื้อ
อยู่สองมื้อ
มื้อเลยสิปิดเทอมน่ะ
ดัก
นี่ปิดเทอมตั้งแต่ปิดเทอมแล้วยาย รำคาญงุดหงิด
นี่
ปิดเทอมนี่กับเว้าเนี้ยเนาะ เว้าเนี้ยบ่เว้าให้พี่น้องฟังอ่ะบ่เว้าเนี้ยบ่
เพิ่มก่อนนั้นล่ะลากเบาหญ้าหญ้า
เทอมนี้เว้าเนี้ยบ่ แม่นบ่สัญญา
และ ไม่เยอะกัน
เนี่ยสั่นดูหลายติงหลาย มันสั่นเนี่ยติง แม่นบ่สัญญาว่าล่ะมีเว้าเนี้ย
โอเคและสัญญาก็พ่อแม่พี่น้องละ
เออสัญญาละเด้อ ขันเว้ายามมื้อเลยยายสิ ลงคลิปไปให้พี่น้องฟังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ
ล่ะ
สัญญาละเด้อ สัญญาว่า จะไม่พูดยากจะเป็นเด็กดีเด้อ
ได้
เดี๋ยวมันหน้าร้อนๆเนี่ยพอพูดยากยายก็อารมณ์หงุดหงิด เพราะว่ามันร้อน สัญญาแล้วนะโอเคแล้วนะ
โอเคสัญญากับพ่อแม่พี่น้องแล้ว
<laughs> ว่าเรามีดื้อว่าเราเว้าเราเป็นเราเว้าง่ายๆ
จะเป็นเด็กดี
อันเทอมเลิกกันมีญาติดอกจ้าคันบ่มีโควิดนะเสาร์อาทิตย์ พ่อแม่ก็สิพาไปเที่ยว อันนี้โควิดมันก็เลยไม่ได้ไปทางเดิมมันก็เลยซ้อเฮาน่ะนะซ้อ
พ่อแม่พี่น้องวันนี้นะอีแม่ที่ว่า ไปกินอันนั้นเด้อ
ไอศครีมภูเขาไฟ
ไปกินไอศครีมภูเขาระเบิด
ว่า ไอศครีมทุเรียน
ภูเขาไอศครีมเนี่ยไปกินบ่
ไอศครีมทุเรียน
แล้วก็อีแม่สิพาไปบิ๊กซีโลตัสแมคโคร ไปกินไอศครีมพิซซ่า ลายเพจถึงห้าอันคุณ
โอ้กินน้ำหน่อยเด้อเอามากินน้ำหน่อยเด้อ
จ้าจ้า
ซื้อมาให้กินน้ำหน่อย
นี่ยายไปน้ำบ่
เท่าเลยละ ค่าเลยพอแล้วมาเด้อมากินน้ำเออพอแล้ว กินน้ำกันเด้อค่าเลย
ก็สันละขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ